สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเขาส่องเราไหม ส่องไหมนะ เรารู้สึกยังไงบ้าง มาดูกันดีกว่านะคะวันนี้ เลือกกองไพ่ได้เลยนะคะ กองที่1 Cherry Lee กองที่2 Fluttershy กองที่3 Cadence นะคะ เลือกได้เลยนะคะ หลับตาสบายๆ เราเลือกไพ่ได้เลยนะคะ เลือกไพ่กันได้แล้วเนาะ แล้วก็อยากจะบอกนิดนึงนะคะ ใครมีหัวข้ออะไรอยากเสนออะไรให้ทาง Paerlamind ทำเนี่ย แพรยินดีทำนะคะ เสนอกันมาได้เลย แพรจะทยอยทำให้นะคะ วันละคลิปนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ จะพยายามทำให้ได้วันละคลิปนะคะ โอเคนะคะ มาดูกันดีกว่าเนาะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ เชอรี่ลีนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงนะ ส่องเราอยู่บ้างไหม ส่องเราไหมนะ ส่องหรือไม่ส่อง ส่องไหม เขาส่องเราอยู่ไหม คนที่เลือกกองที่1เขาส่องไหมอะหรอ เหมือนกับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่หนักอกหนักใจเขาเหมือนกันนะ มองว่าเขาอาจจะแบบถ้ามาส่องก็มาแบบเนียนๆไม่ให้คุณรู้อะว่าเขาส่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบมาแบบ เนิบๆไม่ให้เรารู้มาแบบไม่ทันตั้งตัว เขายังหนักอกหนักใจกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น แต่เขายังมีความรักให้กับคุณอยู่นะ ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปกันได้ แต่มันมีความที่แบบเขาเหมือนแบบมองว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ง่าย มันหนักหนา มันรุ่มร้อน มันมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่าระหว่างเราสองคนนะคะ ถามว่าเขามาส่องไหม เขาน่าจะมาส่องแบบเนียนๆไม่ให้เรารู้ หรือว่าอยู่ๆก็อยากมาส่องก็มาส่องแบบ คาดเดาไม่ได้อะค่ะ แล้วเขารู้สึกยังไงตอนที่ส่อง เขายังรักเราอยู่นะคะ เขายังมีความรัก ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนที่เลือกกองนี้อยู่นะคะ เขายังมองว่าช่องทางเนี่ยรอวันเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือรอวันเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาเองยังเชื่อนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อกันได้ถึงแม้ว่ามันจะยากมันจะลำบาก เขายังมีความรู้สึกเหงาๆในบางครั้งที่ไม่มีคุณอยู่ด้วยนะคะ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์เราสองคนเนี่ยมันไปกันได้นะคะ แต่บางอย่างอ่ะมันก็มีความเป็นคู่ที่แบบมีประเด็นกันถกเถียงกันที่ยังลงตัวกันไม่ได้ เขาเองก็รอวันเวลาที่เหมาะสมที่มันจะก้าวไปข้างหน้า ที่มันจะเปลี่ยนทิศทางความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดีขึ้น ถามว่ารักไหมรัก แต่มันมีความยาก มีความมีประเด็นอะไรบางอย่างแล้วเวลาอยู่แยกกันนะคะ หรือเวลาที่อยู่ตามลำพังเนี่ย เขาก็ยังต้องการเรายังเหงาที่ไม่มีเรา แล้วเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้มันน่าจะเป็นไปได้นะ มันน่าจะ ผ่านพ้นไปกันได้ แต่เหมือนเราทั้งคู่อ่ะทั้งเราและเขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์น่ะมันเป็นเรื่องยาก ทำไมเราไม่ลองปรับมุมมองต่อความสัมพันธ์ให้มองว่าความสัมพันธ์น่ะมันเป็นเรื่องง่ายนะคะ ที่ความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันจะต้องเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แล้วก็ ทั้งเราและเขาอาจจะต้องมีการที่ปรับ mindset ตรงนี้นิดนึงว่าแบบทำไมล่ะ ทำไมเราถึงจะทำให้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องง่ายไม่ได้ ทำไมเราต้องทำให้มันยากด้วย ทำไมเราต้องคิดว่าความรักที่ดีจะต้องยุ่งยากด้วยนะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันดีกว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคนในกองนี้กันนะ I lie to you คนในกองนี้ไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไรที่เขาไม่ยอมบอกความจริงเราหรือเปล่านะคะ I focus on you instead of my grief เขาอาจจะสนใจเรามากกว่าที่จะสนใจความทุกข์ของตัวเอง I couldn't tell you face to face เขาไม่อยากที่จะสื่อสารอะไรกับเราตรงๆนะคะ ไม่กล้าที่จะสื่อตรงๆ I knew exactly what I was doing เขารู้นะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แต่เขาตอนนี้เขาอาจจะหวังว่าเขาอยากที่จะดูแลเราให้ดีกว่านี้ นะคะ แล้วก็ I wish I had treated you better แล้วก็ I'm waiting for an apology เขาอยากที่จะมาขอโทษเรา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยากจะได้รับคำขอโทษจากเรากลับเหมือนกันนะ แล้วมาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนในกองนี้อยากจะบอกอะไรเราอีก Wherever you are is home to me ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเสมือนบ้านสำหรับเขาเสมอ I put up walls around me เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ I'm confused I don't know if this will work out เขาสับสนนะ แล้วเขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปกันรอดหรือเปล่า I don't know if I can live up to your image of me เขาไม่แน่ใจค่ะว่าเขาจะเป็นไปได้อย่างที่เราหวังไหมนะคะ You are an angel in my life เราเป็นเสมือนนางฟ้าสำหรับเขาเลยนะ I want you to believe in me again เขาอยากให้เราเชื่อในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนในกองนี้ แล้วมาดูข้อความจากใจเขา I realize that no one love me like you do เขารู้นะว่าไม่มีใครรักเขาเท่าที่เรารัก It's not what it seems เขาอยากจะบอกว่าถ้าในตอนนี้สถานการณ์มันดูเป็นไปในทิศทางอื่นอะจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรอีก We have been together for lifetime เขาอยากจะบอกว่าเรากับเขามันมีความผูกพันกันมาก่อนหน้านี้อันเนิ่นนานนะคะ ที่เขาเองก็ผูกพันกับเรามาเนิ่นนานเช่นกัน แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนที่เลือกกองนี้คะ Dark Night of the Soul ตอนนี้คุณอาจจะเผชิญช่วงเวลาที่มันยากลำบากต่อความรู้สึกที่มัน ทำให้ทรมานจิตใจคุณเหมือนกันนะ เขาอยากให้คุณน่ะ ถ้าอะไรที่ทิ้งไปได้หรืออะไรที่กำจัดไปได้ค่ะ อยากจะให้ปล่อยมันทิ้งไปเหมือนเผามันทิ้งนะคะ ความรู้สึกแย่ๆต่างๆ อยากให้ปล่อยมันทิ้งไป อยากให้กำจัดมันออกไปจากใจนะคะ เอาดึงมันมาถามว่าทำไมเรายังต้องรู้สึกแบบนี้อยู่ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ มีเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วก็ตาม แต่เรายังดึงเรื่องราวในอดีตมาทำร้ายใจเราซ้ำๆเพราะอะไรนะคะ แล้วไพ่อยากจะให้เราลองไปใช้เวลากับสายน้ำหรือธรรมชาติดูบ้าง มันจะช่วยชโลมจิตใจเรานะคะ แล้วช่วยให้เราได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ ความสวยงามของสิ่งที่มันรอบล้อมตัวเราอยู่ และทำให้เรามีความสุขกับปัจจุบันขณะได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ลองไปปรับจูนปรับใจดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนในกองนี้อาจจะมีความทุกข์ใจอะไรมากมายอยู่ แล้วเขาอยากให้เรา ไปปรับ ความคิดไปปรับ mindset ของตัวเองนะคะ ว่าทำไมเราถึงชอบ หรือทำไมเราถึงเชื่อว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีประเด็น หรือทำไมจะต้องมองแต่ปัญหาทุกครั้ง ทำไมคอยจะมองให้มันมีปัญหา ทั้งที่จริงแล้วด้านอื่นที่มันดีก็มีอยู่เยอะแยะนะ ด้านอื่นที่มันเป็นแสงสว่างก็มีอยู่ แต่เหมือนคุณอาจจะกำลังโฟกัสกับด้านที่มันเป็นด้านมืดมากจนเกินไปนะคะ เขาอยากให้เรากลับมาชำระล้างใจตัวเองแล้วปล่อยสิ่งที่ไม่ดีในใจออกไปให้หมดนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ Fluttershy นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเขา รู้สึกยังไงกับคุณ มาส่องเราบ้างไหมนะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะ มาส่องแล้วรู้สึกยังไงอันไหนดูหน่อยซิ มาส่องบ้างไหม เขาหนักอกหนักใจกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ ถามว่าส่องไหม มองว่าแวะเวียนมาเป็นพักๆ เขากำลังพยายามที่จะ รอให้สถานการณ์ต่างๆมันคลี่คลายนะคะ เขาอาจจะอยากที่จะวนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณแหละ ถึงแม้ว่ามันจะมีความยุ่งยากใจอะไรบางอย่าง ถามว่าส่องไหม มองว่าส่องแต่มันมีความส่องด้วยความทุกข์อะค่ะ ส่องอยู่ห่างๆด้วยความทุกข์ ส่องชะเง้อมอง ส่องชะเง้อมองนะคะ มีไพ่ส่องแล้วชะเง้อมองอยู่ตั้ง2ใบนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแบบมองอยู่ห่างๆด้วยความทุกข์ความหนักใจอะไรบางอย่างเนาะนะคะแล้วมาดูดีกว่าว่าตอนเขาส่องเขารู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองนี้ บางทีอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าส่องแล้วมันดีต่อใจเขานะ เหมือนไปช่วยแบบเสริมกำลังใจเสริมสภาพจิตใจเขานะคะ เหมือนกับว่าส่องเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาอ่ะกลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาพูดคุยกับตัวเองอยู่ แต่เขาว่าส่องแล้วเขาก็มีความรู้สึกผิดนะ ความรู้สึกผิดมันหลอกหลอนในใจเขาอ่ะคนในกองเนี้ยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มันได้เวลาที่เขาต้องกลับมารักตัวเองก่อน กลับมาดูแลตัวเองให้ดี กลับมารักตัวเองให้ถูกทางก่อน หรือใส่ใจตัวเองให้ถูกทางก่อน รวมถึงคนที่เลือกกองนี้เองอ่ะอาจจะต้องหันมารักตัวเองให้ถูกวิธีถูกต้องก่อนนะคะ แล้วก็เราอ่ะควรจะต้องกลับมาถามตัวเอง กลับมาคุยกับตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะความรักที่เราต้องการความรักที่ดีที่เราคิดไว้เป็นยังไง แล้วเราอ่ะอยากที่จะมีความรักแบบไหนนะคะ จริงๆแล้วอ่ะความรักที่ดีคือการที่เรารักโดยไม่มีเงื่อนไขรักโดยไม่หวังสิ่งใดกลับคืนมา แต่ก่อนอื่นใดเราต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ แล้วไพ่อยากจะ แนะนำอะไรอีกนะ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ข้อความจากเขา I want to be more than friend เขาอยากที่จะเป็นเพื่อนมากกว่าเพื่อนกับเรา I wonder if you are happy without me เขาสงสัยนะว่าเรามีความสุขมากกว่าหรือเปล่าที่ไม่มีเขา I feel you leaving me behind เขารู้สึกว่าเรากำลังทอดทิ้งเขาไว้ข้างหลัง I need to focus on my healing เขากำลังพยายามเยียวยาตัวเองอยู่ค่ะ I know I made a mistake เขารู้นะว่าเขาทำพลาด What did you want from me เขาอยากถามเหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วเราอะหวังหรือคาดหวังอะไรจากเขาอยู่นะคะ ต่อไปเขาอยากจะบอกเราว่า I should have been honest about my feeling ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่า I'm keeping secret from you เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากเปิดเผยให้เรารู้ตอนนี้ I'm sorry for being critical of you เขาอาจจะขอโทษนะ เขาอยากจะขอโทษในสิ่งที่เขาเคยพูดวิจารณ์เราต่างๆ นานา เคยไม่รับฟังเรา เคยไม่สนใจเรา You challenge me in ways that make me grow เขามองว่าเราอ่ะทำให้เขาเติบโตขึ้น แล้วทำให้เขาอ่ะต้องพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะ เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะ อยากจะบอกว่า I destroy your confidence in me เขารู้ค่ะว่าเขาทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในตัวเขา I'm ready to open up to you เขาอยากที่จะพร้อมที่จะสื่อสารกับเราอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกันนะคะอ่ะ แล้วมาดูต่อว่าเขาอยากจะบอกอะไรคนในกองนี้อีกคะ I never want us to end เขาไม่อยากให้เราจบลงเลย ความสัมพันธ์นี้ไม่อยากให้มันจบลงนะคะ I can't tell you I love you แต่เขาก็ไม่สามารถบอกเราได้ว่าเขารักเราค่ะ My beloved เขายังมองว่าเราเป็นที่รักสำหรับเขานะคะ แล้วมาดูดีกว่าไพ่อยากจะบอกอะไรแนะนำอะไรคนในกองนี้ Reassurance of the Golden Light เขาอยากให้เรามั่นใจค่ะว่าสิ่งดีๆกำลังจะมาสู่เราอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่า ช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้สายน้ำในการที่ช่วยจัดการอารมณ์หรือ ช่วยในการที่แบบปรับสมดุลของตัวเองนะคะ เหมือนกับคนในกองนี้น่าจะต้องพึ่งพาน้ำในการปรับอารมณ์นะคะ เพราะสีฟ้ามาเต็มเลยนะคะ อาจจะต้องแบบใช้เวลากับน้ำหรือร่างกายขาดน้ำหรือเปล่าคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ แล้วก็พยายามหันไปทำอะไรที่มันสนุกสนานดีต่อใจตัวเองหน่อย อยากจะให้สร้างความคิดสร้างสรรค์ทำอะไรพลังงานใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ หรือลองทำในสิ่งที่มันไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึก อารมณ์ดีหรือมีความสุขกับการที่ได้ทำสิ่งใหม่ๆเหล่านั้น เขาอยากให้เราใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในการ create อะไรใหม่ๆขึ้นมาด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้เชื่อนะว่าสิ่งดีๆจะต้องมาสู่เรามั่นใจใน สิ่งต่างๆว่าจะต้องเป็นไปได้อย่างดีแน่นอนนะคะ เขาอยากให้เราเชื่อมั่น reassure นะคะ เชื่อมั่นและมั่นใจในสิ่งนั้นนะคะคนในกองนี้ก็ขอให้ได้รับสิ่งดีๆตามที่ปรารถนาไว้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกอง3นะคะ Prince Cadence นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไง กับเรา เขามาส่องเราไหม เขามาส่องเราไหมคะ ส่องไหมน่าคนในกองนี้ อ้อ <laughs> มองว่ามาส่องค่ะ ส่องแบบอาจจะไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ แต่มองว่ามาส่องเป็นระยะ อาจจะแบบเขาทำเป็นห่างเหินกับเราหรือทำเป็นเดินจากเราไปแล้วก็จริงนะ แต่มองว่ามีวนเวียนมาเป็นระยะหนึ่ง มาส่องเป็นระยะระยะวนไปวนมาค่ะ เขายังมีความปรารถนาที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันได้อยู่นะ ยังหวังว่าจะมีความมั่นคง ยังอยากที่จะมีวันที่สมหวังต่อกัน ยังอยากที่จะให้มันสานสัมพันธ์ต่อกันไปได้ แต่เขาอาจจะแบบแวบไปแวบมายังไม่แบบเข้ามาเท่าไหร่ เขาอาจจะพยายามที่จะหันหลังจากเราเหมือนกันนะคะ แล้วมาดูดีกว่าตอนเขาส่องเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าเราดูมีการเปลี่ยนแปลงดูมีการเติบโตพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเหงาเหงานะ รู้สึกโหวงโหวงเหงาเหงาในวันที่ไม่มีเรา เขาอยากที่จะมามีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเราเหมือนกันค่ะนะคะ อยากที่จะเข้ามา พูดคุยเจรจาตกลงความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนขึ้นเหมือนกันนะ แล้วเขาอยากที่จะเข้ามาให้ความสุขของเราสองคนน่ะมันเป็นไปได้อีกครั้ง อยากที่จะเข้ามารู้สึกดีๆ มีความสุขเฮฮากันอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นเหมือนเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่สามารถหัวเราะกันไปด้วยกันได้อีกครั้งนะคะ แล้วมาดูดีกว่าว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคนในกองนี้ I know you're more than you might think เขารู้จักเรามากกว่าที่เราคิดค่ะ I was careless with you เขารู้นะว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเราเท่าที่ควรจะเป็น I tell myself you don't mean that much เขาพยายามบอกตัวเองเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเธอไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรอก We need to let each other go ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราสองคนจะกลับมาพูดคุยกันต้องปล่อยทางใครทางมันไปก่อนนะคะ I know I was a distraction from your pain เขารู้นะว่าเขาอาจจะเป็นเพียงแค่ ใครบางคนที่แบบมาช่วยให้ความเจ็บปวดของเราเบาบางลง เขาเหมือนเขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของตัวเองเลยเนาะ I left you before you could leave me เขารู้นะ แล้วเขาก็อยากที่จะเป็นฝ่ายที่แบบได้เทเราก่อนที่เราจะเทเขา ก็เลยบางทีเขาอาจจะแสดงออกมาก่อนว่า เนี่ยฉันเทเธอนะ แต่จริงๆแล้วเขากลัวว่าเราจะเทเขาค่ะ แล้วข้อความที่เขาอยากจะบอกคนในกองนี้อีกค่ะ My childhood was difficult and it still affect me วัยเด็กของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วมันยังมีผลต่อการดำรงชีวิตหรือวิถีชีวิตของเขาอยู่ I want to show you who I really am เขาอยากจะแสดงออกเหมือนกันนะว่าข้างในใจเขาเป็นคนยังไง Maybe we are too different and that's why we disagree and fight. กองเนี้ยคนเราสองคนอาจจะรู้สึกแตกต่างกันมากจนเกินไปจนทำให้มีประเด็นปัญหานะคะ I am mad at myself for behaving this way เขาเองก็โกรธตัวเองเหมือนกันนะที่เขาทำตัวแบบเนี้ยนะคะ No one's compared to you. I'm full of joy in your presence เขาบอกว่าไม่มีใครเทียบเราได้เลยค่ะ เราเนี่ยทำให้เขาแบบชีวิตสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะ You understand me better than anyone else เราเข้าใจเขาได้ดีกว่าใครๆทั้งหมด แล้วข้อความที่เขาอยากจะบอกคนในกองนี้อีก Painful memory keep haunting me ความทรงจำในอดีตอะไรบางอย่างที่มันเจ็บปวดสำหรับเขาอ่ะ มันยังตราตรึงในใจเขาแล้วมันไม่หล่นหายไปไหนเลย มันยังกอดแน่นอยู่กับเขาอยู่อย่างนั้น You are my dream come true เราเป็นเสมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับเขานะคะ I wish we could be together but it's complicated เขาอยากที่จะอยู่ด้วยกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันซับซ้อนเหลือเกิน มันทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลย ถ้าจะต้องมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนในกองนี้คะ ช่วงนี้เราอาจจะต้องหันมา สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองให้มากนะคะ คนในกองนี้อาจจะต้องมีการที่แบบ หันมาพึ่งศาสนาหรือหันมาพึ่งในการที่แบบบำเพ็ญใจตัวเองอะค่ะ ใช้ความสงบใจในการที่แบบทำให้ใจตัวเองมันสงบลง แล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองที่มันชัดเจนว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ เขาอยากให้เรามองสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่นะคะ ที่รอวันและเวลาว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะเกิดสิ่งที่ดีกว่านี้เกิดขึ้นอีกนะคะ เขาอยากให้เราลองเปลี่ยนทิศทางในการกระทำที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนเนี่ยแหละมันจะนำพาไปสู่ทิศทางที่ดีที่เหมาะสมมากขึ้น หรือสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นเพื่อให้เราเปลี่ยนทิศทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ไม่จำเป็นว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดแล้วมันเป็นสิ่งไม่ดีนะ สิ่งนี้มันอาจจะทำให้เรามีทิศทางชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันเป็น change in direction เนาะนะคะ มันทำให้เราได้เปลี่ยน ทำให้เราได้เห็นด้านดีอีกด้านหนึ่งที่ซ่อนอยู่ของเหตุการณ์นี้ ว่าจริงๆแล้วอาจจะมีอะไรดีๆมากกว่ารออยู่ในอนาคตนะคะ ก็ขอให้คนในกองนี้ได้ค้นพบสิ่งดีๆในเร็ววันนะคะ แต่ก็อยากจะให้ใช้เวลากับตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็คอยทำใจให้สงบโฟกัสในการที่แบบอยู่กับตัวเองให้มากนะคะอย่าเหมือนกับว่าอย่าเอาความคิดที่สับสนวุ่นวายนะคะ มาทำร้ายตัวเองอีกเลย เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ที่รอวันที่จะให้เราค้นพบก็ได้ว่ามันดียังไงนะคะ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ